คุณผู้ชมคะ ตอนนี้อยู่ด้วยกันในรายการสดมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษวันที่ 11 เดือน 11 ค่ะ กับกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรา AB Coffee กาแฟผงสำเร็จรูปที่มีส่วนผสมของรังนกและคอลลาเจนค่ะ
น่าสนใจมากคุณผู้ชมค่ะ แล้วใน1ซองเขาอัดแน่นไปด้วยสารสกัดมากถึง 32 ชนิดนะคะ และที่สำคัญหอมเข้มข้น เพราะใช้กาแฟอาราบิก้าแท้ด้วยค่ะ
ไม่พอแค่นั้นนะคะ เขายังใช้ซูคราโรสเป็นวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาล ที่สำคัญไม่มีไขมันทรานส์ด้วยค่ะ
ว้ายดีกับสายสุขภาพแล้วก็คนที่ดูแลรูปร่างมากๆเลยนะคะ และวันนี้คุ้มสุดๆ เฉพาะในรายการสดค่ะ ทั้งเซ็ตคุณจะได้กาแฟหอมๆไปเนี่ย84 ซอง แล้วก็จ่ายไม่แพงจ่ายแค่ 999 บาทเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ วันนี้อยู่กับมินและโบกี้ในรายการสดนะคะ เราสองคนมาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษ ฉลองวันที่ 11 เดือน
ใช่แล้ว
11 ฉะนั้น อย่าเปลี่ยนช่องไปไหน วันนี้มีความคุ้มค่ามาฝากแน่นอนนะคะ แล้ววันนี้ที่เราจะมาฝากกันมากกว่าความคุ้มค่า คือความหอม
ค่ะ
นุ่ม
โอ้โห
ละมุน มันเข้มข้นเจ้มจนถึงใจ ทานแล้วมันรู้สึกสดชื่น สดชื่น
โอ้โห พูดขนาดนี้รู้เลยว่าพี่มินต้องพูดถึงกาแฟแน่นอนแหมเช้าๆแบบนี้คุณผู้ชมเราก็ต้องเติมความสดชื่นกันด้วยกาแฟ
ถูกต้อง
แต่ว่ากาแฟที่แนะนำนะคะ แนะนำเลยว่าต้องเป็นกาแฟจาก AB Coffee ค่ะคุณผู้ชม กาแฟที่ได้รับกระแสตอบรับดีมากๆ on air ทีไรนะคะ ยอดขายถล่มทลายมากๆ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีไฮไลท์อยู่อย่างหนึ่ง
ยังไง
นั่นก็คือส่วนผสมของเขาค่ะ มีมากถึง 32 ชนิดใน 1 ซอง ไม่พอแค่นั้นคุณพี่ขา ปกติแล้วกาแฟทั่วไปเนี่ยไม่ค่อยจะได้เห็นนะคะ มีส่วนผสมของรังนกที่สำคัญมีคอลลาเจนเพิ่มให้ด้วย
อุ้ยรสจังเลยอ่ะโอ้เราต้องบอกว่า
อ๋อ เรียกได้ว่าใส่ใจจริงๆ ในเรื่องของการคัดสรรวัตถุดิบต่างๆ
ใช่
เนาะ
แล้วคุณผู้ชมเรียกว่าวันนี้ครบจบเลยทั้งคอกาแฟ หรือว่าคุณจะเป็นสายสุขภาพเป็นคนที่ดูแลรูปร่างนะคะ
ค่ะ
วันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดคุ้มจาก AB Coffee คุณผู้ชม กาแฟที่รวบรวมสารสกัดจากธรรมชาติเอาไว้ถึง 32 ชนิดในซองเดียวนะคะ ไปดูโปรโมชั่นกันวันนี้ฉลองวันที่ 11 เดือน 11 โปรดีมากๆ เซตหลักที่คุณจะได้ไปก่อนนะคะ ก็คือกาแฟ AB Coffee 2 กล่องใน 1 กล่องเนี่ยบรรจุ 20 ซอง 2 กล่องแบบนี้ 40 ซองแล้วนะคะ
โอ้โห
ยังไม่พอวันนี้ซื้อ
ค่ะ
2 กล่อง แถมฟรีไปเลยอีก 2 กล่อง รวมแล้ววันนี้โปรโมชั่นนะคุณผู้ชมทั้งของหลักของแถมคุณได้ AB Coffee ไปแล้วเนี่ย 4 กล่องนะคะคุณผู้ชม 80 ซอง แต่ยังไม่พอรีบโทรมาด่วนก่อนจบรายการ แถมเพิ่มไปเลยอีก 4 ซองค่ะ เซตวันนี้เป็นเซตใหญ่ๆ ทานแล้วแบบอุ้ยหอม หอมไปจนถึงข้างบ้านนะคุณพี่นะ
โอ้โห
จะบอกว่าทั้งหมดนี้ที่คุณได้เนี่ย 84 ซอง
ค่ะ
ราคาปกติเท่าไหร่คุณน้อง
ราคาปกติค่ะคุณผู้ชมค่ะดูเลยราคาปกตินะคะเกือบ 3,000 บาทแต่ว่าวันนี้ต้อนรับโปรโมชั่น 11 11 นะคะจ่ายแค่ 999 บาทเท่านั้นราคานี้ดีเวอร์คุ้มเวอร์ย้ำว่าราคานี้นะคะคุณได้กาแฟไปมากถึง 84 ซองหารเฉลี่ยต่อซองนะคะไม่แพง 11 บาทนิดๆเองเนาะพี่มิ้น
อุ้ยดี เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าทานกาแฟแบบไม่แพง ทานกาแฟแบบไม่ทำร้ายร่างกาย ไม่ทำร้ายสุขภาพคุณผู้ชม
ใช่แล้ว
และอยากจะบอกว่าเซตนี้เป็นเซตขายดี ก่อนหน้านี้มาคือยอดขายถล่มทลาย ใครที่พลาดรอบที่แล้ววันนี้รีบเลยนะคะ 999 บาทเราส่งฟรีด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะใครที่ปกติทุกเช้าเนาะทุกบ่ายเติมความสดชื่นด้วยกาแฟแต่ก็ต้องหงุดหงิดใจค่ะคุณพี่
ยังไง
รสชาติแต่ละวันไม่ซ้ำเลยอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้วันนี้เดี๋ยวหนักหวานวันนี้เดี๋ยวหนักนัววันนี้ที่มันไม่ได้ดั่งใจอยากจะทานกาแฟที่มันอร่อยเหมือนกับไปคาเฟ่คุณพี่ค่ะไม่ต้องไปจ่ายแก้วละ50
ค่ะ
บาทแก้วละเป็นหลักร้อยคุณพี่วันนี้นะคะจ่ายแค่เฉลี่ยแล้วแก้วละแค่11 บาทนิดๆเท่านั้นเองกับ AB Coffee กาแฟที่ได้รับกระแสตอบรับดีมากๆแต่ว่าวันนี้ค่ะเช้าๆเติมความสดชื่นจะเติมกันแค่เราสองคนไม่ได้เราต้องชวนคอกาแฟค่ะมาร่วมพูดคุยในรายการด้วยขอต้อนรับพี่ก๊อฟค่ะ
สวัสดีครับน้องป๊อปปี้
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับน้องมิ้นสวัสดีคุณผู้ช
ะ
ะ
พี่ก๊อฟเรียกได้ว่าเป็นกาแฟเป็นคอกาแฟตัวยงเลยใช่ไหม
มด้วยนะครับ คอกาแฟไหมก็ตอนนี้ก็ลองดูสิครับว่าเริ่มมีแล้วกาแฟติดคอแล้วนะ <laughs> จริงๆถามว่าดื่มทุกวันไหมก็ดื่มทุกวันนะเพราะว่าบางทีเนี่ยคือเราอยากสดชื่นไงตื่น
ไม่ใช่
ค่ะ
มาแล้วอยากมีแรงทำงานเนี่ยบางทีดื่มวันละหลายแก้วด้วยนะไม่ใช่แก้วเดียวนะครับแต่ว่าเลือกดื่มทั้งทีผมก็ไม่อยากดื่มอะไรที่แบบทำลายสุขภาพเพราะว่าในกาแฟเนี่ยมีทั้งนี่เลยอุปกรณ์เสริมมาเลยครับ
ค่ะ โอ้
น้ำตาล
ค่ะ
นมข้นหวานครีมเทียมซึ่งถ้าเราชงเองเราก็ยังกะความหวานของตัวเองได้เอาเท่านี้ไม่เป็นเบาหวานน้ำตาลไม่เยอะแต่ถ้าเกิดไปซื้อนะครับ
โอ้
ไปคาเฟ่ไปร้านแพงๆเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะใส่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ
ใช่หลังเคาน์เตอร์ที่เขากำลังทำกาแฟให้เรานั้นน้ำตาลเทค่ะใช้คำว่าเท
เทเข้าไปเลยนะ
แบบนี้นะ ไหนจะนมข้นเทไปแบบนี้เลย
เนี่ยบางทีเห็นเป็นกระปุกใหญ่ๆแป๊บเดียวหมดอ่ะ
ใช
เคล็ดลับค่วามอร่อยความนัวที่หลายๆคนทานแล้วติดใจแต่
อ๋อ
โอ้
สุดท้ายแล้วทานไปทานมาแบบนี้อุ้ยมีความรู้สึกเหมือนกันนะว่าหุ่นเปลี่ยน
เอาใช่สิคุณน้องคือทานมากๆอร่อยก็จริงแต่เสียสุขภาพค่ะแล้วต้องบอกว่าสิ่งที่มันตามมาคุณผู้ชมขามันคืออะไรนะมันบวมตรงนี้มันย้อยตรงนี้มันห้อยตรงนี้คุณผู้ชมแล้วเสื้อผ้าที่เคยใส่ได้มันใส่ไม่ได้ทะเลาะกับตาชั่งตลอดไอ้
จริง
เนี่ย
ตาชั่งฉันเสียหรือเปล่าทำไมเลขมันพุ่งอ่ะ
โมโหมาก โกรธหงุดหงิดตาชั่งมากตอนนี้เขวี้ยงทิ้งไปแล้วนะฮะ
ใช่เพราะอะไรเพราะว่าทานกาแฟแบบไม่เลือกนะคุณผู้
อืม
ครับ
ชมค่ะแล้วหลายคนเจอปัญหานี้เหมือนกันนะพี่ก๊อฟค่ะ
ค่ะ
ยังไงครับ
นอกจากเรื่องของรูปร่างที่ดูเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยนะอีกหนึ่งปัญหาไม่รู้ใครเป็นไหมแต่มิ้นเป็น
อืม
เป็นยังไง
ยังไง
ทำไมทานกาแฟเข้าไปเขาบอกว่ามันจะตื่นมันจะสดชื่นแต่ทำไมหนูทานแล้วมันยังง่วงอยู่คะคุณพี่
อ๋อนั่นสิ
โดยเฉพาะยิ่งทานหลังบ่ายหลังเที่ยงหลังกินข้าวใช่ไหม
ค่ะ ทำไมอะ
คืออย่างนี้พอเรากินเข้าไปนะเลือดมันก็ต้องไปไหลเวียนกระเพาะและลำไส้นะแต่ถ้าในอาหารที่เรากินเข้าไปหรือกาแฟที่เรากินเข้าไปดันมีเจ้าตัวนี้
น้ำตาล
น้ำตาลเยอะๆเนี่ยครับนี่น้ำตาลเนี่ยนะมันจะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นว่า ง่วง
อ๋อ
เหนื่อยเพลียแทนที่กินแล้วจะสดชื่นกลายเป็นกลับเป็นกินแล้วง่วงนอนมากขึ้น
อ๋อแม่นึกว่าไม่อยากทำงานก็เลยง่วงจริงๆเพราะน้ำตาล
อยากผ่อนคลาย คือ ไม่ใช่นะไม่ใช่จริงๆคือหนังท้องเธอตึงหนังตาเธอก็หย่อนนั่นเอง
ไม่ อันนั้นเพราะขี้เกียจ
เออ
มันเป็นเพราะอย่างนี้นะคือถึงบอกว่านอกจากทานกาแฟเจอปัญหาเรื่อง
ใช่ครับผม
อืม
ของรูปร่างแล้วนะคะคือแล้วก็ในเรื่องของง่วงแล้วอย่างเงี้ยก็เพราะว่าทาน
ครับ
ค่ะ
แป้งเยอะนั่นเองนะคุณผู้ชมคราวนี้เชื่อว่าหลายคนทานกาแฟทานกันทุกวันทานกันจนเพลินเคยคิดไหมคะว่าวันหนึ่งเสียตังค่ากาแฟเท่าไหร่
อืม อุ๊ยบางคนลืมคิดพี่มิ้น้ก็ซื้อเพลินๆรู้สึกว่าแก้วหนึ่งมันไม่กี่บาทหรอกคุณผู้ชมกาแฟแก้วหนึ่งทั่วไปนะคะ50
โอ
บาทแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณดื่มทุกวันวันหนึ่งเนี่ย1แก้ว2แก้ว3แก้วนะคะคิดโดยแบบว่าเอาเฉลี่ยถ้าเกิดว่าคุณดื่ม84 แก้วราคาจะอยู่ที่ 4,200 บาทนี่คือราคาที่คุณต้องจ่ายนะสโมกี้ว่าแพงมากๆไม่พอแค่นั้นมีน้ำตาลด้วย
ครับ
น้ำตาลครีมเทียมนมข้นหวานโอ้โหบอกเลยว่าจุกๆค่ะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนมาทาน AB Coffee คุณขาดื่ม 48 แก้วราคาแค่นี้เอง999 บาทเท่านั้นที่สำคัญนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะแล้วก็ไม่มีไขมันทรานส์ด้วยเพราะฉะนั้นใครนะคะที่ชอบกาแฟ
อะฮะ
ขาดกาแฟไม่ได้ไม่ได้ดื่มกาแฟแล้วอุยตามันหนักมันง่วงไม่อยากตื่นไม่อยากทำอะไรปวดหัวไปหมดคุณขาเลือกกาแฟที่ทางรสชาติดีแล้วก็มีส่วนที่ไม่ทำให้หุ่นเราเปลี่ยนดีกว่า
ครับ
ถูกต้องคือทานกาแฟนะคุณผู้ชมต้องเลือกคือบางคนบอกว่าทานกาแฟแล้วมันจะทำให้น้ำหนักขึ้นรู้สึกอ้วนบ้างก็เลย
เนาะ
อะฮะ
ต้องเลิกทานไปเลยแต่ไม่ต้องเลิกค่ะคุณผู้ชมแค่เปลี่ยนเท่านั้นเปลี่ยนมาทานกล่องนี้ค่ะ AB Coffee คุณผู้ชมต้องบอกว่าตัวนี้นะคะเขาใช้อาราบิก้ามันเลยทำให้กาแฟซองนี้นะแค่ฉีกซองหอม
จริง
ตอนนี้นะคุณผู้ชมสตูดิโอเราคือหอมฟุ้งก็คือแต่ละคนโอ้โหสดชื่นกันหมดเลยนะ
มาก ครับผม
ใช้ อาราบิก้าแท้
ค่ะ
นะมากไปกว่านั้นความพิเศษคือเขามีสารสกัดรวมเอาไว้ถึง32ในหนึ่งเดียว
เยอะมากนะ
อื้อฮือ
เยอะมากคุณผู้ชมซึ่งปกติสารสกัดเยอะๆอย่างเงี้ยราคาจะสูงแต่อันนี้เฉลี่ยแค่ซองละ11 บาทกว่าๆเท่านั้นแล้วสารสกัดที่ว่ามีอะไรบ้างหลักๆเลยที่มิ้นตกกระจายว้าวมากไม่เคยเจอก็คือ
ครับ
อืม
มีส่วนผสมของผงรังนก
อะ
ว้าว
นะ
ฮะ
จริง
แปลกนะไม่เคยเจอที่ไหนเลยมีคอลลาเจนนะคะมีสารสกัดจากดอกดาวเรืองมีเห็ดหลินจือมีสารสกัดจากถั่งเช่าแล้วก็มีสารสกัดจากผงอะโวคาโดอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะแต่32คุณผู้ชมเขาใส่ไปเยอะจริงๆดูนี่
อา
โอ้โห
ยิบ
ยิบยิบยิบเลย
เต็มไปหมดเลย
ไม่ธรรมดา
แล้วเป็นสารสกัดที่มีประโยชน์ด้วยนะคุณผู้ชม
ค่ะ
คราวนี้สายสุขภาพอยากให้สังเกตตรงนี้
อืม
คุณผู้ชมที่ข้างกล่องเขามีโภชนาการระบุเอาไว้
อา
จะเห็นเลยว่าซองเดียวเนี่ยให้พลังงานแค่ 50 กิโลแคลอรี่เท่านั้น
น้อยมากทานวันหนึ่ง2แก้ว3แก้วไม่รู้สึกผิดเลยพี่มิ้
นี่ไง
ถูกต้องน้ำตาลเป็นศูนย์ไขมันเป็นศูนย์โซเดียมก็ต่ำมากๆ
น โอ้ ว้าว
ถึงบอกว่ากล่องนี้นะคะ ตอบโจทย์คนที่รักสุขภาพ สายสุขภาพ และตอบโจทย์คนที่ดูแลรูปร่าง รวมไปถึงใครที่เป็นคอกาแฟ ห้ามพลาดกล่องนี้เด็ดขาดเลยค่ะ
แถมยังมีสมุนไพรต้อง 32 ชนิด โดยเฉพาะรังนกและคอลลาเจน ซึ่งรังนกปกติเราไม่ค่อยเห็นไปผสมในกาแฟอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
รังนกเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มีราคาค่อนข้างแพงนะ
ใช
คนจีน่นิยมบริโภคนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองสดชื่น ฟื้นฟูกำลังวังชาต่างๆนะครับ หรือคอลลาเจนเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของกระดูกนะครับ กระดูกอ่อนนะครับ เข่าข้อต่างๆ ถ้ามันมีผสมอยู่แล้วเนี่ยมันก็ยิ่งดี และที่ชอบที่เมื่อกี้น้องมินโชว์เนี่ยแอบเห็นว่าคือเขาใช้ซูคราโลส
ค่ะ อ๋อ
ให้ความหวานแทนน้ำตาล เพราะฉะนั้นคนที่น้ำตาลในเลือดสูงก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องซีเรียส
ค่ะ
แล้วที่ชอบอีกอย่างคือใช้ครีมเทียมทำจากน้ำมันรำข้าว
ว้าว
ไขมันทรานส์ก็จะเป็นศูนย์
โอ้
แล้วที่สำคัญน้ำมันรำข้าวช่วยอะไรบ้างช่วยในเรื่องของการที่ทำให้เราต้านอนุมูลอิสระชะลอชราบำรุงผิวได้อีกโอ้โหมันก็เลยสุดยอดมากเลยไง
ใช่
โอ้โห
มันก็เป็นอะไรที่แบบเหมือนกับไม่ได้ดื่มกาแฟน่ะแต่ได้เอาสมุนไพร32ชนิดมาดื่มทีเดียวอะ
แล้ว
อ๋อ
คือต้องบอกเลยว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าจะหาเหตุผลไหนมาที่จะไม่ตัดสินใจซื้อคุณผู้ชมส่วนผสมก็ดีกาแฟอาราบิก้านะคะหอมๆเรียกได้ว่าชงทีหนึ่งนี่ชวนหลายๆคนมาทานด้วยกันได้เลยนะคะไม่พอแค่นั้นราคาโปรโมชั่นวันนี้นะคะต้อนรับวันที่
นั่นน่ะสิ เออ
11 เดือน 11 ค่ะคุณผู้ชมราคาคุ้มมาก 999 บาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นกันอีกครั้งหนึ่งโปรโมชั่นวันนี้คุ้มยังไงบ้างคะพี่มิ้น
ครับ
เซตหลักได้ไปเลย2กล่องใน1กล่องบรรจุ20ซอง2กล่องแบบนี้ก็40ซองแล้วนะคะถ้าทานวันละซองก็ได้เป็นเดือนแล้วนะเดือนกว่าแล้วนะคะแต่ยังไม่พอวันนี้ซื้อ2กล่องแถมฟรีไปเลยอีก2กล่องรวมแล้วคุณได้4กล่อง80ซองและยังแถมเพิ่มไปด้วยพิเศษมากๆอีก4ซองรวมแล้วทั้งหมดนี้เยอะนะคะ84ซองเลยในราคาพิเศษ999บาทเท่านั้นและจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านฉะนั้นวันนี้อยากได้รีบโทรได้แล้วสั่งไปเลยหลายๆเซต
อา
ใช่ค่ะถูกต้องมีติดบ้านเอาไว้ดีกว่าคุณผู้ชมคุณจะได้ดื่มกาแฟที่รสชาติเหมือนกันทุกวันคุณผู้ชมค่ะว่าแล้วตอนนี้เนี่ยอยู่ในมือโบกี้ขอเติมความสดชื่นยามเช้าแล้วกันวันนี้ยังไม่ได้เติมความสดชื่นมาก่อนเลย
อ๋อ
ว่าแล้วเติมเลยคุณผู้ชมนี่นะชอบมากเลยตรงที่เขาเป็นซองแบบนี้พี่มิน
อาๆยังไงครับ
แค่ฉีกซองแล้วก็เท
เนี่ยช่วงนี้
ง่ายมาก
โอ๊ย
มันง่ายแล้วช่วงนี้ลมหนาวเริ่มมานะเราทานอะไรที่
ค่ะ
อุ้ยหอมเลย
อุ่นๆหน่อยโอ้สุขภาพก็จะดีด้วยนะครับ
หอมหอมจริง
ใช่แค่เทแค่นี้ก็หอมแล้วค่ะ
อืม
นี่นะเติมน้ำร้อนไปแค่
คือไม่แปลกใจว่าทำไมหลายๆคนชอบไม่แปลกใจว่าทำไมยอดขายดีมาก
ค่ะ
อา
เพราะจะหอมตั้งแต่ฉีกซองอันนี้มิ้นกล้าท้า
นี่คือหอมทะลุแมสทะลุ face shield เลยนะ
จริงหอมมากๆนี่แหละคือเขาเรียกได้ว่าเป็นความพิเศษของสายพันธุ์อาราบิก้าหลายๆคนชอบคือชงแล้วมันหอมมันชื่นใจนะคะ
เออ ครับผม
แล้วจะบอกว่าไม่ใช่แค่หอมแค่เรานะคะหอมไปถึงข้างบ้านข้างบ้านนี่เกาะรั้วดูแล้วนะ
ค่ะ จริง
นี่ไง
ตอนนี้นะโบกี้เห็นทีมงานกลืนน้ำลายเอื้อกเลยค่ะ
ทีมงานไม่ได้เกาะรั้วใช่ไหมแต่ทีมงานกลืนน้ำลายใช่ไหมครับ
ใช่ทีมงานอยากทานบ้างคุณผู้ชมเอาว่าแล้วโบกี้ขอชิมเลยแล้วกันนะคะ
ครับ
คือต้องบอกว่าวันนี้นะคุณผู้ชมตอบโจทย์ในเฉพาะสายสุขภาพและคนที่เป็นคอกาแฟเป็นไงโบกี้อุ๊ย
อา เป็นไงหอมนอกจากหอมแล้วรู้สึก
<laughs>
สดชื่นมากคือรสชาติแรกที่เข้าไปนะคะความกาแฟเนี่ยเขาไม่ได้เปรี้ยว
ยังไงบ้างอื้อฮือ ครับ
มันนัวมันนุ่มมันกลมกล่อมหอมมากหอมขึ้นจมูกเลยค่ะส่วนในเรื่องของความหวาน
อะฮะ
หวานกำลังดีไม่ได้หวานจนเกินไปนะคะแต่ว่าบางคนรู้สึกว่าเอ๊ะพอไม่ได้ใส่เป็นครีมเทียมแบบทั่วไปใช้น้ำมันรำข้าวแทนแล้วเนี่ยความนัวมันจะยังอยู่หรือเปล่าความกลมกล่อมเหมือนความกลมกล่อมเหมือนเดิมไหมอันนี้ต้องบอกว่ากลมกล่อมดีมากชอบประทับใจที่สำคัญนะใส่สมุนไพรเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ไม่ได้กลิ่นสมุนไพรขมๆขึ้นมาเลยพี่มิ้น
โอ้ นั่นหมายความว่าแก้วนี้ซองนี้คนเพิ่งหัดทานกาแฟก็ทานได้แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคอกาแฟสายเก๋าสายแข็งคุณได้ลองแล้วคุณจะชอบเลยย้ำนะคุณผู้ชมนี่คือ
ใช่
AB Coffee สินค้าขายดีนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลฉะนั้นคุณผู้หญิงคนไหนคะที่ดูแลรูปร่างกันอยู่ช่วงนี้
ค่ะ
อา
ออกกำลังกายฟิตมากจะทานอะไรก็ต้องเลือกเท่านี้จะทานกาแฟเลือก AB Coffee นะคะมิ้นเองก็เลือกเหมือนกันและดิฉันน่ะซีเรียสเรื่องการทานมากดูตลอดข้างกล่องแคลอรี่เยอะไหมอะไรเยอะไหมแต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมซองนี้ซองเดียวนะแค่50กิโลแคลอรี่เท่านั้นฉะนั้นทานได้ไม่ทำร้ายสุขภาพนี่
ค่ะ ใช่แล้วค่ะจะชงแบบร้อนแบบเย็นแบบนี้ก็ได้เลยเติมความสดชื่นได้ทั้งวันเลยคุณผู้ชมย้ำว่า1ซองแค่50แคลอรี่เท่านั้นโอ้ยคุณพี่ตาสดใสบริงขึ้นมาเลยอ่ะ
อืมดูดีมากดูดีมากดูสดชื่นไหมเนี่ย
ชอบ เอางี้
นี่
<laughs> ชอบ inner นี่มากเลยอ่ะ
ผู้ชายอะขาดได้แต่ขาดกาแฟไม่ได้นะคะคุณ
แอบงอนแล้วเนี่ยเข้าใจแล้วทำไมสองคนถึงใส่ face shield เข้าใจแล้วเข้าใจก็ตอนนี้เลยส่วนตัวพี่ก๊อฟเองนะพี่ก๊อฟจะชอบตรงที่ว่ามันเป็นซองอ่ะแบบที่สำเร็จรูปเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นฉีกแป๊บเดียวชงแป๊บเดียวแบบที่น้องกี้ชงเลยแป๊บเดียวง่ายมากนะครับที่สำคัญไม่ต้องกะสัดส่วนนะน้ำตาลเท่าไหร่ครีมเท่าไหร่นมข้นหวานเท่าไหร่ไม่ต้องกะสัดส่วน
ค่ะ
ใช่
แล้วชงกี่ครั้งรสชาติก็เหมือนเดิม
ถูกต้อง
ไม่ต้องกลัวอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้แบบที่น้องกี้บอกเลย
ใช
จริงๆ
นะ
่
อันนี้ดี
ใช่
คือบางทีเนาะ
มากๆเลยสะดวกง่ายด้วยนะครับพกพาง่ายเลยสบายอืม
ใช่ค่ะ ถูกต้องเวลาที่เราไปคาเฟ่หลายๆคนก็มีหวั่นใจว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยเปลี่ยนคนชงกาแฟใหม่ไปร้านประจำรสชาติจะเหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้
อา
รสชาติเหมือนเดิมอร่อยที่สำคัญนะคะ มั่นใจได้เลยกับเรื่องมาตรฐานของ AB Coffee คุณผู้ชม เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณมั่นใจได้ เขามีเลขที่จดแจ้งเรียบร้อยนะคะ มีเครื่องหมายอย.อยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้นะคะ เวลาจะทานอะไรต้องดูตรงนี้เนาะ ไม่พอแค่นั้นค่ะ ในส่วนของโรงงานการผลิตก็ได้รับเครื่องหมาย GMP Codex ด้วยตรงนี้นี่แหละ คือมาตรฐานการผลิตที่ได้มาตรฐานระดับสากลเลยด้วย
อือฮึใช่ครับ
ถัดมาค่ะ มาดูตรงนี้นะ ตรงนี้ค่ะเป็นล็อตวันเดือนปีที่ผลิตและหมดอายุนะคะสังเกตเลยว่าตรงที่เขาผลิตเนี่ยเพิ่งผลิตมาใหม่
ค่ะ
ๆเลย
โอ้
ไม่ต้องกลัวว่าหุ้ยตายแล้ววันนี้ราคาลดสุดๆ แบบนี้เนี่ยจะเป็นของค้างสต็อกของเก่าหรือเปล่า
ของค้างสต็อกหรือเปล่าเออ
ของใหม่ๆเลยคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ใครอยากเติมความสดชื่น ทั้งในช่วงเช้า ทั้งในช่วงบ่ายนะคะ แนะนำว่าเป็น AB Coffee และย้ำว่าไม่ใช่กาแฟแบบทั่วไปค่ะเพราะว่าเขามีส่วนผสมถึง
ครับ
32 ชนิดใน 1 ซอง ใครที่เน้นความอร่อยใครที่เน้นสุขภาพนะคะ
อะฮะ
เลือก AB Coffee นะคะ ตอบโจทย์ที่สุดในบรรดากาแฟแล้วค่ะ
ใช่แล้วคุณผู้ชม แล้ววันนี้ตอบโจทย์เรื่องของความคุ้มค่าด้วย ที่คุณชมอยู่ตอนนี้คือรายการสดนะคะ กับโปรฉลอง 11 11 นะคุณผู้ชม ทั้งเซ็ตคุณจะได้ไปในกาแฟ 84 ซอง 999 บาท แล้วจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้าน ตุนได้รีบตุนค่ะ อย่าเอาเป็นของฝากคุณพ่อคุณแม่ ให้ผู้ใหญ่ก็ได้ จัดเซ็ตใส่กระเช้าไปรับรองว่าถูกใจคอกาแฟ คุณผู้ชมย้ำนะคะว่าตอนนี้
ค่ะ
999 บาท จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้าน ใครโทรติดแล้ว รอสายอยู่อดใจรอนิดนึง โทรมาปุ๊บ ถือว่าจองสิทธิ์ได้แล้ว แล้ว call center จะติดต่อกลับไป เพราะตอนนี้สายโทรเข้ามาเยอะมาก เอาล่ะวันนี้ไม่ใช่แค่โบกี้ ไม่ใช่แค่มิ้นท์ไม่ใช่แค่พี่ก๊อฟเท่านั้นนะคะ แต่วันนี้ยังมีอีกหนึ่งสาวสวยแขกรับเชิญคนพิเศษต้อนรับเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่บลูค่ะ
พี่บู โอ้ก็เรียกพี่ได้นะ
ดูกันดูกัน
ดูจากหุ่นอย่างนี้ยัง่เช้งแบบนี้ทานโทษให้ตอบเองอายุเท่าไหร่คะปีนี้
<laughs> ใช เอาจริง ๆ แล้วนะเป็นพี่ของทุกคนในนี้เลย
โอ้ยตายแล้ว
คือจริง ๆ แล้วถ้าดูหุ่นอย่างนี้นะคะ
อ่ะ
ดูผิวอย่างนี้เนี่ย บางคนบอกว่าอาจจะ 30 ต้นๆแต่จริง
ใช่
ๆ แล้วเกือบเลข 5 แล้ว
จะเลข5แล้ว
จริง ๆ จะเลข 5 แล้ว
คุณพี่ทำยังไงหุ่นดีมาก
คือเมื่อกี้เราโปร 11 11 ใช่ปะถ้าไม่กินกาแฟเราจะเป็น
ใช่
0 0 กันทันทีเวลาเรายืน <laughs> ใช่แต่ว่าจะบอกเลยว่าจริง
โอ้ย เราก็จะตัวหนาแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมไม่เอา
ๆ เราพูดถึงกาแฟเนี่ยทุกคนชอบกินอยู่แล้วแหละ
ใช
แล้วถ้าเมื่อก่อนเลยไม่ใช่เทรนด์สุขภาพ
่ ค่ะ
หวานต้องนำ มันต้องมา เค็มต้องมา ถ้าไม่หวานรู้สึกโกรธมาก
นั่นคือสิ่งที่พี่เคยทานแบบนั้น
แล้วต้องนมข้นจัดๆด้วย
โอ้ถูกต้องถูกต้องอาศัยนมเยอะๆใช่ไหมเออมันต้อ่งแบบนั้น
ใช ใช่ แล้วกินแล้วรู้สึกแบบมันสดชื่นเพราะน้ำตาล มันสดชื่นเพราะนม แล้วก็ไม่แคร์ด้วยนะ ขอหวาน ขออร่อย ขอมันไม่มันหงุดหงิด
แล้วมันเป็นยังไงสิ่งที่เกิดขึ้น
ก็เป็นศูนย์ไง
สูงก็คือตัวแบบนี้เออ
ตัวอย่างเงี้ยคือผู้หญิงพอ30 up กินอะไรนิดนึงมันก็ลงท้องและอีกอย่างหนึ่งพี่บูเป็นคนมีลูกแล้ว
อ๋อ อ๋อ
มีลูกแล้วมันจะไม่ใช่แบบหุ่นได้อย่างนี้เลยถ้าเรากินนิดเดียว
มันจะแบนราบอย่างนั้นมันไม่มีแล้วมันยาก
มันก็เหมือนพกลูกโป่งมาตลอดเวลากินอะไรนิดอินหน่อยหายใจเอากาแฟเข้าหายใจนมเข้าก็ไปละจริงๆมันเป็นเรื่องจริงแต่พอเรามารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องดูแลสุขภาพแล้ว
อุ๊ยตายแล้ว อ้อ ค่ะ
วิกฤตสุขภาพมันสอนทุกคนเลยว่าไม่ได้ก็เลยหันมามองค่ะคือเป็นคนกินกาแฟอยู่แล้วไม่ใช่กินวันละรอบเดียวนะหลายๆรอบเพราะถ้าไม่กินจะหงุดหงิด
อืม จ้ะ เออ แล้ว อ๋อแสดงว่าอย่างงี้เราต้องลดเลยต้องงดกินเลยไหมพี่ทำยังไงอะ
ไม่ได้เลยแรกๆก็คือยังไม่ได้จริงๆคือไม่ได้จริงๆเรารู้สึกเลยถ้าเมื่อไหร่อะไรที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพมันไม่อร่อยมันทนไม่ได้มันไม่มีความสุขแต่ว่าหลังๆก็มาเริ่มดูแลตัวเองแล้วพอมาดูว่าเฮ้ยปกติกาแฟเขาจะเขียนว่า
อาใช่ๆๆอา ค่ะ
3 in 1 แต่อันนี้มันเขียนว่า32
ใช่ค่ะ
in 1 มันคืออะไรเนาะ
อา
แล้วก็หามาตลอดแล้วว่าเฮ้ยตายแล้วมันไม่มีคอเลสเตอรอล
อืม อุ๊ยดี
มันไม่มีน้ำตาล
อืม
มันตอบโจทย์ได้แต่ก็กังวลอีกกินไม่ได้แน่ๆไม่อร่อยแน่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาชงข้างๆเอ้ยมันหอมมองผู้ชายก่อนแล้วมันหอมใช่ไหมมันหอมแล้วเราก็บอกว่า
เออมันต้องไม่อร่อยแล้วยังไงคุณพี่ <laughs> เออ หอมกาแฟไม่ใช่หอมผู้ชายใช่ไหม
นั่นแหละคนคนนั้นแหละค่ะชงคนนั้นแหละชงพี่ก๊อฟชงแล้วบอกว่า
<chuckles> อ๋อ พี่ก๊อฟใช่ไหม อ้าวพี่ก๊อฟเป็นผู้ชายตัวหอมตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ยพี่
ไม่กาแฟ
อ๋อหอมกาแฟ
<laughs> ของกาแฟครับ
แล้วพี่ก็บอกว่าพี่บูไหนๆเราก็เจอกันมานานแล้วตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้เด็กกว่าเดิม
อา
<laughs> พี่บูลองกินดูก็เลยอาจเชื่อคุณก๊อฟเขาก็กินหลังจากนั้นบอกคุณก๊อฟเอาจากไหนอะไรยังไงแล้วพอมาอ่านส่วนประกอบเฮ้ยดีมาก
ค่ะ อ๋อ
ดีมากแล้วพี่บูรู้จักคุณก๊อฟมานานแล้วรู้เลยว่าเราสองคนเนี่ยดูแลคือคุณก๊อฟเตือนพี่บูตลอดพี่บูดูแลสุขภาพนะพี่บูดูแลสุขภาพแล้วสำคัญที่สุดอย่างที่คุยกันสารสกัดเมื่อกี้มันเยี่ยมมาก
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ดีอย่างหนึ่งที่บูบอกเลยว่าหลังจากพี่บูกินรู้ได้เลยว่ารูปร่างเราดีขึ้น
อา
เพราะมันไม่มีน้ำตาลไงมันไม่มีไขมันทรานไงแต่ที่ชอบยิ่งกว่าเวลาอ่านไปทั้งหมดเนี่ยมันช่วยเรื่องผิวพรรณได้ส่วนหนึ่งด้วย
ค่ะ อืม อุ๊ยมันดีตรงนั้น
ก็แอบมองไงมันมีสารสกัดจากทับทิมเอ้ยมันมีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นเอ้ยชอบ
อ๋อ แล้ว มีรังนกด้วยซึ่งมิ้นท์น่ะแทบไม่เคยเจอนะคุณผู้ชมว่ามีกาแฟตัวไหนใส่ส่วนผสมของผงรังนกก็เพิ่งมาเจอใน
ใช่
AB Coffee เนี่ยแหละโอ้
ใช่ใช่อย่าว่าไม่เคยเจอเลยไม่เคยเจอเลยดีกว่าไม่เคยเห็นเลยดีกว่า
ใช่ๆไม่เคยเจอเพิ่งมาเคยเห็นที่นี่นะคะ
แล้วเป็นคนชอบกินอะโวคาโดด้วยแต่ทีนี้อย่างที่น้องมิ้นพูดว่าแบบสายกาแฟทั้งหลายคอแข็งทั้งหลายเวลากินกาแฟมันจะเสียรสชาติกาแฟไหม
อา อืม นั่นน่ะสิเพราะมันแบบเขียนว่าสุขภาพเพื่อสุขภาพแล้วมันจะได้ไหม
อ่ะกินให้ดูว่าหน้าฟินขนาดไหนโอ้โห
โอ้โฮ นี่คุณผู้ชมถอดหน้ากากแล้วดูไม่รู้เลยนะคะว่าจะอายุ 50ทานโทษคุณพี่ดูแลตัวเองดีมากนี่หันไปหากล้องเลยค่ะนี่
ขา <laughs> พี่จะกินฟินกว่าน้องเขาอีกดูนะคะ
เออเนี่ยต้องให้เขาเลยนะ โอ้โฮ
พี่มิ้นจริงแล้วแหละแบบ
พี่ก๊อฟ
กว่าไหม
ยอมกันได้ไหมอะสองคนเนี่ย
พี่ก๊อฟคอมเมนต์เขานิดนึงทำไมหน้าเขาฟินขนาดนี้อะ
เพราะเขากินมานานแล้วไงครับ
ใช่เรารู้จักกันมานานแล้วเมื่อก่อนพี่ดูไม่สดใส
ใช่
เอางี้
ขนาดนี้เนาะ
พี่บูบอกรสชาตินิดนึงเป็นยังไงบ้าง
คือใครกินกาแฟก็คือกาแฟเลยแต่มันได้ความหอมมันได้ความกลมกล่อมแล้วมันสบายใจเหมือนที่ก๊อฟบอกว่าคือปกติกาแฟคือกาแฟนมน้ำตาลแต่นี่คือกาแฟ
อ๋อ อืม
ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลแถมได้ประโยชน์จากสมุนไพรตั้ง32ชนิด
โอ้ โอ้โหมันรสขนาดนี้
ไม่ใช่เมื่อกี้ใครพูดนะบอกว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่กินเนาะ
ถูกต้องไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ซื้อฉะนั้นตอนนี้คุณผู้ชมในรายการสดโทรสั่งเลยที่เบอร์ด้านล่างพี่บูค่ะตอนนี้อาจจะมีบางคนแบบอร่อยจริงไหมอะไรซื้อดีไหมตัวนี้เอาไปลองเลยดีไหมบอกเขาหน่อย
ค่ะ หลักฐานคาตาขนาดนี้
โอ้โห
จะให้พูดอะไรคือแบบว่ามาเอาอย่างนี้เลยไม่มีเหตุผลเลยคือหนึ่งปกติเรากินกาแฟมันได้แค่กาแฟความหวาน
ค่ะ
ความหวานนั้นเหมือนก็บอกตอนบ่ายก็เพลียเพราะว่าน้ำตาลอีกแต่ตัวนี้คือสบายใจได้ไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ50
ค่ะ
แคลเดิน3บันไดลงขึ้นหมดแล้ว
หมดแล้วโอ้
และยังได้ผิวยังได้สุขภาพยังได้ความสบายใจฉะนั้นบอกเลยว่าต้องซื้อเลยค่ะและโปรโมชั่นถูกมากสำคัญที่สุด
ใช่
ยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะคะปีใหม่ของขวัญเขาต้องให้ของสุขภาพ
ถูกต้อง
จะได้ช่วยให้เขาสุขภาพดีฉะนั้นบูบอกเลยว่าซื้อไว้ก่อนล่วงหน้าเพราะราคานี้ไม่ได้ตลอดนะ
ถูกต้องคุณผู้ชมค่ะ999 บาท84 ซองแล้ววันนี้จัดส่งฟรีด้วยเฉลี่ยและซองละ11 บาทนิดๆเท่านั้นเอาจริงแก้วหนึ่งเนี่ยนะจะเทใส่สัก2ซองก็ได้ดิฉันไม่งกเลยนะคะเพราะว่าราคามันไม่แพง
ใช่แล้วคุณผู้ชมราคาถูกราคาคุ้มแบบนี้ที่สำคัญนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเป็นกาแฟดูแลสุขภาพใครที่ไม่อยากหุ่นเปลี่ยน
ครับ
ไม่อยากทะเลาะกับตาชั่งแบบที่พี่มินบอกทำไมเลขมันพุ่งเอาพุ่งเอาเพราะว่าเราติดหวาน ติดความนัวติดความมัน วันนี้เปลี่ยนมาลองทานกาแฟ AB Coffee แล้วคุณจะรู้ว่ากาแฟเพื่อสุขภาพ แต่ว่าเขาก็ยังมีรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมย้ำว่าโปรโมชั่นวันนี้ 11 11 ได้อะไรบ้างไปดูกัน คุณจะได้ AB Coffee นะคะทั้งหมด 2 กล่องบรรจุกล่องละ 20 ซอง 40 ซองแล้วนะ ไม่พอแถมเพิ่มไปเลยทันทีอีก 40 ซอง 80 แล้ว เพิ่มอีกนิดละกัน ให้อีก 4 ซองค่ะ รวมทั้งหมด 84 ซองตรงนี้นะ คุณผู้ชม กาแฟที่มีส่วนผสมมากกว่า 32 ชนิดใน 1 ซอง
ใช่แล้วคุณผู้ชมเพราะสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะคะคุณผู้ชมต้องดูแลสุขภาพนะและที่สำคัญก็คือเลือกทานอันนี้สำคัญ
ใช่ อันนี้สำคัญมาก
ใช่ครับผมเพราะเรื่องของอาหารการกินนี่เป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะในยุคนี้เนี่ยนะครับเราก็ต้องใส่ใจเรื่องการดูแลสุขภาพมากขึ้น
มากพี่ก๊อฟ ค่ะ
เราก็ต้องรับประทานอาหารให้หลากหลายให้ครบ5หมู่นะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอที่สำคัญใส่ใจตัวเองมากขึ้นก็ต้องเลือกสิ่งดีๆเข้าสู่ร่างกายหรือว่าเลือกเครื่องดื่มดีๆที่จะเข้าไปดูแลร่างกายนั่นเองครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมฉะนั้นวันนี้ไม่เลือกไม่ได้แล้วนะใครไม่เลือกดิฉันเลือกนะคะ
ค่ะ
AB Coffee เท่านั้น
เลือกเหมือนกัน
เลือกไหมเลือกไหมพี่ก๊อฟก็เลือก
เลือกสิเลือกสิถึงได้คึกครื้นขนาดนี้ไง
เห็นไหม ใช่แล้วคุณผู้ชมตอนนี้หมดเวลาของเราทั้ง3คนแล้วนะคะขออนุญาตลาไปก่อนโทรให้ทันนะคะสวัสดีคะ
สวัส่ดีค่ะ
สวัสดีครับ